คนแก่มันมีกว่าเราอยู่
สวัสดีค่ะ
แกไม่ป่วยเหมือนเรา จะรู้ไหมใคร
เสื้อเขียว
ที่อะไร
ไม่เจไรเขาแข็งแรงนะ
เขาเป็นคนเจ้าทรัพย์เฉยๆเอาเราจะไปไหนไปเอาของค่ะ
เอาคือว่าสิมาเคลียร์กับเพื่อน
แค่ตรวจกักกันแล้ว
เราตื่นเราตื่นเช้าแล้วได้เป็นนางเอกได้นี่
เป็นนางเอกมานี่
แม่ผู้ใดตื่นเช้าได้เป็นนางเอก
ฉันว่าฉันถามมานอนอยู่ใส่มามานอนอยู่นี่
อ่าวันนี้เล่นเรื่องผู้ใหญ่บ้าน
ยายเวอร์
ครับ
ยายยายเข้าหมู่บ้านยายเวอร์เอาที่หมู่บ้านเลยก็ได้
จ้าจ้า
เรับทราบพี่ยาวเสร็จแล้วกำลังจะไป
อันนี้เป็นนางเอก มาก่อนเพื่อนตื่น
ช่องอะไรจ๊ะ
กองนี้ใครมาก่อนเพื่อนได้เป็นนางเอก
ขายที่นี่ในเชียวหรือเปล่า
อ่า
โอเคครับ
เจ โอ หนึ่ง Official แสงจันทร์นะครับผม เจ โอ หนึ่ง
ผู้กับ
ครับผม
ตายก่อนมูก่อน
วันนี้คงจะจบเลยวันนี้ในวันนี้
ก็จะเอาให้จบ
เพราะคืองานที่นี่ด้วย
ยาวเร็วๆหน่อยยาว
คิวนะผู้กับคนนี้ฮะจองคิวได้ครับติดต่อได้ได้ที่ไหนฮะ
ที่แบงค์ทองทุ่งโปรดักชั่นครับ
โอเคครับเบอร์โทรครับ
ติดต่อที่
แปด
แฟนแกก็ได้
ศูนย์ห้าสองห้าแปดเก้าแล้วก็เบอร์ธนาคารกสิกรไทยครับ
อยู่หันหลัง
กสิกร
สามสามแปดศูนย์สี่สามห้าสามเจ็ดไทย
แยกอะไร
โอเคครับ ขอบคุณมากติดต่อได้ครับ
ขอบคุณมาก
มากเลยครับสามารถความตั้งใจทำงาน
เจเบอร์เตรียมตัว
ครับผม
เดี๋ยวลงไปรออยู่นู่นเลย
แซ่บรับแซ่บ
ขอบคุณครับ
ที่ไหนอ่ะ
บ้านที่เขียวบ้าน
เจ็บได้เบอร์น้ำสำนักงานเลยนะเรายางยางยางมากเชียงว่าไปเพศไม่อย่างสิไหนเรามองหัวใจเขาเลย
ได้ได้ได้โอเค
พักกันกระบอกการเดินล่า
ยายเบอร์หาตะ
พ่อกรรชัยสวัสดีค่ะ
โอ้เพิ่งมาถึงเหรอ
เพิ่งมาถึงค่ะ เป็นนักเรียนรุ่นแรกของบอสโจค่ะ
ชื่อช่องว่าอะไรเนาะ
จะจะตั้งวันนี้ละค่ะ เพิ่งจะเปิดช่องวันนี้ นันนี่ออนทัวร์ เจ โอ หนึ่ง Official
นันนี่
เราไม่ได้ปิดไหม
ออนทัวร์ เจ โอ หนึ่งลำเพลิน Official
ค่ะ
ยังยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ยังไม่ได้เปิดค่ะ
อันนี้ถ่ายช่องอะไร
คือเราเสื้อกับเสียงมันหอน
คะ
อันนี้ถ่ายช่อง
ออกมา
ถ่ายไว้ก่อนเพิ่งเพิ่งเพิ่งล่องอาร์ตคลิปค่ะ
อ๋อ รออาจารย์
ค่ะ
อ่าโอเค
รออาจารย์
เออแล้วบัดนี้เขาก็เลย
มาเรียนรู้กับปรมาจารย์
สุดยอดเลย
ทุกท่านค่ะ มาด้วยใจค่ะมือนี้
มาถูกวันเดี๋ยวลูกสาวก็มา
ลางานมาลางานมาเลยค่ะมือนี้
สุดยอด
เป็นเป็นคนที่ลงรถอยุ่มอขอที่พ่อพ่อกันใช่คนแรกที่เปิดรถลงรถพร้อมกันที่สวัสดีนะค่ะ
จำได้จำได้แล้ว
ค่ะ นั่นเลยค่ะ
เอาปังปังปัง
ขอบคุณค่ะ
อยากอยากอยู่
เออเออ
ยังเสียลักษณะนี้มันบอก
โอ้ขอโทษค่ะแม่
ยายเวอร์แล้วก็ เอายายเวอร์แล้วก็ไอ้เงา
ชุดนี้มันแมนอยู่บ่
ก็กิ่งบ่แมนแต่มันมีความไก่เคียงแต่เสือน่ะเสือเดิม ที่มันกิ่งลง
เสื้อเดิมแมนอยู่บ่
แมน
ไปถ่ายไปบ่
สีนี่แหละ อันนี้แหละหนูจำได้เมื่อวานหนูสะบัดสะบัดอยู่ที่แรก
ไปไป
อย่ามองห้อมเขานี่เนาะ
มองก็บอกข่อยได้ไหมคะ
ก็หันไปเถียงเอาน้ำข่อย
เออเขาใส่ของไทยกันหลาย
เปิด
ได้บ่ได้บ่
ซอยแล้วแน่
โทษด้วยอย่าอันนี้เด้ออย่าช้าของ
โอ้โห หนุ่มเป็น
ประประธานรุ่นโทรโทรหาอยู่ค่ะ ประธานรุ่นเพิ่นว่ากำลังออกมาค่ะ
เสื้อ เสื้อทำไมไม่ใส่ มันจะไม่แห้ง
กลับไปซักใช่ไหมครับ
กลับไป ซักเกือบตีสอง เนี่ยแหละมันแห้งไว เดี๋ยวมันก็ไปแล้วมันก็จะเย็นแล้วมันก็จะร้อนแล้วมันก็ มันจะใส่นั่นอยู่
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตค่ะอันนี้นางเอกออมแอมค่ะ สวัสดีค่ะ
รอเดี๋ยวถ่ายอันนี้ไปก่อนแล้วก็